สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ก็จะพามาชมนะคะ กล้วยเล็บมือนางนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นลายด่างเขาหรือเปล่านะคะ ด่างหมดเลยนี่ค่ะ นี่นะคะ แต่อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางด่างออกเขียวนะคะ ต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ แต่ให้ลูกออกมาหวีด่างทั้งหมดเลยนี่ นะคะ ไม่แน่ใจเห็นชัดกันไหมนะคะ คราวนี้ได้มา1 2 3 4 5 6นะคะ ได้มาทั้งหมด6หวี ต้นแม่จะเป็นลายฟลอริดาที่ออกเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ พอดีนี่ถ่ายย้อนแสงนะ นะคะ อันนี้ต้นลูกนะคะ นะคะ ลายฟลอริดาก็จะมีอยู่ 2-3 ลายนะ ทั่วไปที่ตลาดนะคะ แต่อันนี้จะเป็นลายฟลอริดาที่ออกเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก็ให้ลูกด่าง เนี่ยค่ะ กล้วยด่างไม่ด่างมันไม่ได้อยู่ ใบมันทีมันอาจด่างจริง แต่ว่าถ้าลำต้นมันไม่ได้ด่าง ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ให้ลูกด่างนะคะ โดยปกตินะ แต่ว่าต้องลองสังเกตกล้วยของบ้านแต่ละท่านนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะออก ด่างหมดเลย นี่ค่ะ แล้วก็พอดีอันนี้หวีค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ อวบ เนื่องจากช่วง หนึ่ง ฝนตกนะคะ ก็เลย อวบอิ่มนะคะ แต่กล้วยอื่นๆจะต้องตัดแล้วนะคะ ล่มเกิน นี่ค่ะ เห็นไหม ผักกล้วยอื่นล่มหมดเลย นี่ค่ะ กล้วยด่างเล็บมือนางเนี่ยลายฟลอริดานะคะ ค่อนข้างที่จะให้หน่อดกทีเดียว นี่คือต้นแม่นะคะ และนี่ก็คือต้นอันนี้หน่อแรกเนี่ยค่ะหนูยังไม่ได้เคยขุดหน่อเขาออกเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมานะ เขาก็ให้หน่อค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ นี่นะคะ1อันนี้1หน่อ2หน่อ3หน่อ4หน่อ5หน่อ6หน่อตรงนี้6นะคะ อันนี้7อันนี้8 9 10 11 12ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่เห็นอยู่13หน่อนะคะ น่าจะแค่13ทั้งหมด ต้นแม่1ต้นนะปัจจุบันให้ลูกทั้งหมดมา13หน่อนะคะ ที่ต้นแม่ยังคงอยู่ไม่ล้มเพราะว่ามีต้นลูกอยู่นะคะเพราะนี่เคยขุด แต่เป็นกล้วยเขียวนะคะมันล้มเพราะว่าไม่มีอะไรดามต้นนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ จะด่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้อมเขียวนะ นี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะอวบดีจริงๆเลย อันนี้พาเพื่อนๆมาชม กล้วยด่างเล็บฟอสายเขียวนะคะมันออกเขียวนะด่างออกเขียวนะคะ อันนี้ เห็นไหมเอ่ยให้ลูกด่าง ไปเร็วเกินไปไหมเรา นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเพียงเท่านี้นะคะวันนี้นี่ก็ขอลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกกล้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ